สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Gz Studio นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนยืมเงินของ True Wallet อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของการยืมเงินในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะมี 3 วิธีนะครับ ในส่วนของการยืมเงินในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ในส่วนของ 3 วิธี ผมได้ทำการสมัครไปนะครับ 1 วิธีนะครับ ตอนนี้ก็ได้ในส่วนของยอดมาก็คือ 300 นะครับ ให้ทุกคนสังเกตในส่วนของวงเงินที่ได้รับนะครับ ก็คือ 300 ยอดตอนนี้นะครับที่ใช้ไปนะครับก็คือ 230 และวงเงินคงเหลือตอนนี้นะครับอยู่ที่ 70 นะครับ ในส่วนของการยืมเงินในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ วันที่ 3 เมษายนนะครับ ในส่วนของการอัดคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของวันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับ ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดในส่วนของการยืมเงินนะครับ ในส่วนของการยืมเงินนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ จะมีอยู่ 3 วิธีนะครับ ไปที่เมนูการเงินนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ไปที่เมนูสินเชื่อนะครับ ในส่วนของการยืมเงินนะครับ ที่ผมได้ทำการยืมมานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Paynext นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับ ไปดูในส่วนของตัว Paynext ก่อนนะครับ ในส่วนของตัว Paynext นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ผมได้ทำการยืมและกู้ผ่านมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายการที่ผมใช้ไป ในส่วนของเงินตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถใช้ในส่วนของเซเว่นได้หรือไม่นะครับ แต่น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะในส่วนของตรงนี้ผมได้ทำการใช้ในส่วนของการเติมเงิน TrueMove H นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเติมเงินให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับ ก็ในส่วนของเซเว่นผมไม่ค่อยได้เข้านะครับ ก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถ จะ ชำระในส่วนของในเซเว่นได้หรือไม่นะครับ แต่ในส่วนของแอป True Money Wallet เราสามารถชำระได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาชำระให้ทุกคนนะครับได้รับชมด้วยนะครับ ก็คือการเติมเงินนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะนำในส่วนของเงินที่เติมได้นะครับ มาเติมเงินในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ทุกคนนะครับได้รับชมด้วย ก็เดี๋ยวลองเติมดู 20 นะครับ ก็กดยืนยัน หลังจากที่มาหน้านี้นะครับของทุกคนนะครับจะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับของทุกคนจะเป็นส่วนของ True Money Wallet ประมาณนี้นะครับ และให้ทุกคนนะครับกดไปที่เปลี่ยนช่องทางนะครับ และข้อเรื่องส่วนของตัว Paynext นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กดจ่ายได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้ เงินยืมของ Paynext นะครับ อันนี้ก็สามารถยืมได้และสามารถใช้งานได้จริงนะครับก็ความก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของวิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ สินเชื่อ KKP นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสินเชื่อ KKP นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการสินเชื่อนะครับ สามารถสินเชื่อได้สูงสุดถึง 400,000 นะครับ และผ่อนยาวๆสูงสุดถึง 60 เดือนนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นส่วนของคุณสมบัตินะครับ ก็จะต้องมีในส่วนของรายได้ต่อเดือนนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 8,000 สามารถยืมได้ตั้งแต่อายุนะครับ 20 ถึง 65 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอกสารในส่วนของการอัปโหลดผ่านในส่วนของตัวแอปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการใช้เงินนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ อันนี้ผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการคำนวณนะครับ สมมุติเราจะยืมเงินนะครับ ประมาณ 5,000 นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกงวดได้นะครับ สมมุติ 60 งวดนะครับ อยู่ดอกเบี้ยก็คือ 8.99 นะครับ ก็เราจะต้องผ่อนคืนนะครับ เพียงแค่เดือนละ 400 เดือนละ 104 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการคำนวณสามารถเข้ามาคำนวณได้เลยนะครับ วิธีการกู้สินเชื่อนะครับ เราไปที่เข้าสู่ระบบ KKP นะครับ ในส่วนของการกรอกข้อมูลนะครับ จะมี 4 ขั้นตอนนะครับ ในส่วนของ KKP นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ใครที่เข้าใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปวิดีโอต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสล็อต จากช่อง Gz Studio นะครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของขั้นตอน การสมัครสินเชื่อนะครับ จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ 1 ก็คือกรอกข้อมูลเพื่อสมัครผ่าน True Money Wallet นะครับ 2 พิสูจน์ตัวตนด้วยดิจิตอลหรือ ID นะครับ 3 นะครับ ยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิตอลนะครับ 4 นะครับ อัปโหลดเอกสารนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อมูลที่เราจะต้องกรอกนะครับ ในส่วนของการยืมเงินตัวที่ 3 นะครับ จะเป็นในส่วนของ Pay Next Extra นะครับ ในส่วนของ Pay Next Extra ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ สินเชื่อแบบผ่อนสินค้านะครับ เราไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะครับ เราจะต้องไปผ่อนสินค้านะครับเขาจะให้วงเงินนะครับสูงสุดอยู่ที่ 50,000 นะครับ สามารถผ่อนได้ 36 เดือนนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของวิธีการขอสมัครนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ1นะครับจะต้องสมัคร ร้านค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แนะนำว่าใครที่อยากจะกู้ในส่วนของตรงนี้ ไปที่ศูนย์ True Money Wallet ศูนย์ TrueMove H ได้เลยนะครับเขาจะมีในส่วนของพนักงานนะครับ ที่คอยแนะนำให้กับเรานะครับ2ก็จะเป็นส่วนของการยืนยันตัวตน3นะครับกรอกในส่วนของข้อมูล4เราอนุมัตินะครับ และในส่วนของ5นะครับจะเป็นในส่วนของการชำระสินค้านะครับ ข้อประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการยืมเงิน KKP Paynext และ Paynext Extra นะครับ ใครที่ อยากจะยืมนะครับ ก็ในส่วนของ Paynext นะครับ จะง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของ Paynext นะครับ ก็ใครที่อยากจะยืมแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามา ลองดูนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ในส่วนของ Paynext นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการใช้ยอดหมดนะครับ เราก็ไปที่ชำระสินเชื่อนะครับ อันนี้นะครับเราก็สามารถเติมเงินเข้า Wallet ธรรมดาได้เลยนะครับ มันและข้อมากรอกในส่วนของจำนวนเงินที่เราจะคืนนะครับ ในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการยืมเงิน True Money Wallet ในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ